มุสลิมสบายดีนะครับ เออมีอานัสอานัสบางอานัสที่ว่าไปมอบโครงการกับอาจารย์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يتولى الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในโปรแกรมอบรมผู้ปกครองและเด็กกำพร้าในตอนที่เก้าสิบแปด ด้วยการหยิบยกหนังสือที่มีชื่อว่าอิทฮาฟุนกิรอมบิชัรฮิกิตาบินจามิอะฟินอัคลากวันอาดาบมินบุลูกินมารอมเป็นหนังสือตำราที่รวบรวมหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พูดถึงในเรื่องของหะดีษที่เกี่ยวข้องกับจรรยามารยาท โดยหะดีษเหล่านี้ท่านอิหม่ามอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีท่านได้รวบรวมหะดีษ ที่อยู่ในหนังสือตำราของท่านที่มีชื่อว่าบุลูกุลมารอมวันนี้อยากที่จะหยิบยกหนังสือของท่านเชคซอเลห์บินฟาวซานบินอับดุลลาห์ฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮ์ท่านได้อธิบายหะดีษเหล่านี้ วันนี้เราจะมาเข้าสู่ในหะดีษลำดับที่หนึ่งในเรื่องของ บทว่าด้วย ในเรื่องของการรำลึกถึงอัลลอฮ์และการวิงวอนขอต่อพระองค์ ก็ในหะดีษ บทนี้เนี่ยพูดถึงในเรื่องของอัลลอฮ์ทรงอยู่ร่วมกับผู้ศรัทธาในหัวข้อที่ท่านเชคได้วางเอาไว้นั่นก็คือมาอิยะตุลลอฮ์ลิลมุมินมาอิยะตุนคอศะฮ์ การอยู่ร่วม กับบรรดาผู้ศรัทธา การอยู่ร่วมในความหมาย ในหัวข้อนี้นั่นก็คือการอยู่ร่วมแบบเฉพาะเจาะจงแบบพิเศษสำหรับผู้ศรัทธา ในหะดีษที่รายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรายงาน ยะกูลุลลอฮุตะอาลาอัลลอฮ์ทรงตรัสว่าอานา มะอะอับดีมาซะกรอนีวะตะฮัรรกัตบีชะฟะตาฮูอัครญะฮูอิบนุมาญะฮ์วะศอฮะฮะฮูอิบนุฮิบบานวะซะกรอฮุลบุคอรีมุอัลละกอน หะดีษบทนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าข้าจะอยู่พร้อมกับบ่าวของข้าเมื่อใดที่บ่าวของข้านั้นได้รำลึกถึงข้าและเมื่อใดที่ริมฝีปากทั้งสองของเขานั้น ได้เคลื่อนไหว ต่อข้าหมายถึงริมฝีปากของบ่าวของข้านั้นได้รำลึกถึงหรือวิงวอนขอต่อพระองค์ หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบันทึกโดยอิหม่ามอิบนุมาญะห์ในหนังสืออิบนุมาญะห์ ในหนังสืออิบนุมาญะห์ใน หะดีษที่รายงานจากอิบนุมาญะห์บันทึกโดยอิหม่ามอิบนุมาญะห์นั้นรหัสหะดีษสามเจ็ดเก้าส อง
ผมให้ผมให้ผมให้
สามเจ็ดเก้าสอง และท่านอิหม่ามอัลบุคอรีท่านได้ ผูกหะดีษบทนี้อยู่ในหนังสือซอฮีฮ์ของท่านในกิตาบอัตเตาฮีด แล้วก็อยู่ในรหัสหะดีษ
ช่วยส่งเบอร์มาทางไลน์
สี่สามหก และในบันทึกของอิหม่าม
แล้วส่งส่งเบอร์มาทางไลน์
อะห์มัดในมุสนัดของท่านเล่มที่สองหน้าที่ห้าร้อยสี่สิบแต่จะใช้สำนวนที่ว่าอินนัลลอฮะอัซซะวะญัลยะกูลแท้จริงอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าอานะ มะอาอับดีข้าอยู่พร้อมกับบ่าวของข้าอิซาฮุวะซะกอรอนีวะตะฮัรรกัตบิชะฟะตา เมื่อใดที่บ่าวของข้านั้นได้รำลึกถึงข้า และริมฝีปากทั้งสองของเขานั้นได้เคลื่อนไหว ต่อข้าหมายถึงรำลึกถึงข้านั่นเองด้วยกับริมฝีปากด้วยกับการรำลึกด้วยกับการวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และใน บันทึกของ อิหม่ามอัลบุคอรีเหมือนที่ผมได้หยิบยกเมื่อสักครู่เป็นหะดีษมุอัลลัก ก็วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ความหมายของหะดีษบทนี้เนี่ย ความหมายของหะดีษบทนี้ถือเป็นหะดีษอันกุดซีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้พูดถึงความประเสริฐของคนที่รำลึกถึงพระองค์ ความประเสริฐของคนที่วิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอานะมาอับดี ข้าจะอยู่พร้อมกับบ่าวของข้า หมายถึง คำว่ามาอียะห์ในที่นี้นั่นก็คือเป็นการอยู่พร้อมที่เฉพาะเจาะจง และพิเศษสำหรับผู้ศรัทธาทรัพย์สำหรับบ่าวของพระองค์ที่รำลึกถึงพระองค์ ลิอันนัลลอฮะมาอิบาดิฮิกุลลิฮิมอันมุมินวัลกาฟิร มาอียะตะอิฮาตะตินวะอิลมิน เพราะเนื่องจากว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงอยู่พร้อมกับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามคนที่ไม่ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์หรือคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ การอยู่พร้อมในที่นี้ในความหมายคำว่ามาอียะห์ในความหมายในที่นี้นั่นก็คืออัลลอฮ์ทรงรู้ทรงเห็น ทรงสอดส่อง ทุกสรรพสิ่งทั้งหมดที่พระองค์ทรงสร้าง แสดงให้เห็นว่าความรู้ของอัลลอฮ์นั้นอัลลอฮ์ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงสร้าง อัลลอฮ์ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์ทรงรู้รายละเอียดต่างๆที่บ่าวของพระองค์ ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ทั้งศรัทธาต่ออัลลอฮ์หรือไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ทรงรู้หมด ดังนั้น การที่พระองค์ทรงอยู่พร้อมกับทุกคน หมายความว่าอัลลอฮ์ทรง รู้อัลลอฮ์ทรงเห็น พฤติกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้ศรัทธาหรือผู้ที่ไม่ศรัทธาก็ตาม ส่วน การอยู่พร้อมกับบรรดาผู้ศรัทธานั้นคำว่าพร้อมในที่นี้หมายถึง เป็นการอยู่พร้อมสำหรับผู้ศรัทธาโดยเฉพาะเจาะจงโดยบุคคลที่พิเศษเท่านั้นนั่นก็คือผู้ศรัทธา ผู้ที่เป็นบ่าวของพระองค์ที่พวกเขาศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะได้รับความพิเศษนั่นก็คืออัลลอฮ์ก็จะเอาใจใส่บ่าวของพระองค์อัลลอฮ์ก็จะอยู่ใกล้บ่าว บ่าวของพระองค์อัลลอฮ์ก็จะทรงช่วยเหลือบ่าวของพระองค์เป็นพิเศษ พิเศษกว่าคนคนอื่น อัลลอฮ์ทรงรักษาบ่าวของพระองค์เป็นพิเศษ นี่คือ ความหมายของคำว่ามาอียะห์คอซอฮ์ การที่พระองค์นั้นทรงอยู่ร่วมกับบรรดาผู้ศรัทธาหมายถึงอัลลอฮ์ทรงช่วยเหลืออัลลอฮ์ทรงดลบันดาลให้พวกเขานั้นได้บรรลุถึงความสำเร็จอัลลอฮ์ทรงดูแลพวกเขา นี่คือจุดเด่นหนึ่งสำหรับผู้ศรัทธาสำหรับคนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะมินฮามาซะกรอฟีฮาซันหะดีษและสิ่งที่ ระบุในหะดีษบทนี้เนี่ย แท้จริงอันนัลลอฮะมาอับดิฮิมาอียะตันคอซอฮ์ หะดีษบทนี้เนี่ยบ่งบอกถึงว่าอะไร บ่งบอกถึงว่าอัลลอฮ์นั้นทรงอยู่ร่วมกับบ่าวของพระองค์เป็นการอยู่ร่วมที่เฉพาะเจาะจง เฉพาะเจาะจงเมื่อใดที่บ่าวของพระองค์นั้นรำลึกถึงอัลลอฮ์เมื่อใดที่บ่าวของพระองค์นั้น วิงวอนขอต่อพระองค์ มาตะฮัรรกัตบิฮิชะฟะตาฮูเมื่อใดที่บ่าวของพระองค์ ได้นำริมฝีปากทั้งสอง เปล่งเสียงออกมาด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์อย่างเช่นซุบฮานัลลอฮ์การกล่าวอัลลอฮุอักบัรอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อย่างนี้เป็นต้นการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์สำนวนอย่างนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกว่าบ่าวของอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ และจงรู้ไว้เถิดว่าเมื่อใดที่เขารำลึกถึงอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ทรงอยู่ร่วมกับบ่าวของพระองค์ที่พวกเขา รำลึกถึงพระองค์นี่คือความอะไรความประเสริฐของการรำลึกถึงอัลลอฮ์ความประเสริฐของการใช้ลิ้นในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและในหะดีษบทนี้เนี่ย ได้บ่งบอกถึงว่าอันนัลลอฮะซุบฮานะฮูวะตะอาลายะกูล ในหะดีษบทนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ายังไงวะอานะมะอาฮูอิซาซะกอรอนี ข้าจะอยู่พร้อมกับบ่าวของพระองค์เมื่อใดที่บ่าวของพระองค์นั้นได้รำลึกถึงข้าฟาอินซะกอรอนีฟีนัฟซิฮิเมื่อใดที่บ่าวของพระองค์ได้รำลึกถึงข้า ในหัวใจของเขาในตัวของเขา ซะกรตุฮูฟีนัฟซีข้าก็จะรำลึกถึงบ่าวของพระองค์ ในตัวของพระองค์ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนี่คือ ความยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงอะไรได้ทรงโปรดปราน ได้ทรงให้ความประเสริฐแก่บรรดาผู้ที่รำลึกถึงพระองค์วะอินซะกอรอนีฟีมะละ เมื่อใดที่เขานั้นได้รำลึกถึงข้าในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านยะนีฟีญะมาอะติน วะซะกรตุฮูฟีมะละอิค็อยรินมินฮุม ดังนั้นข้าก็จะรำลึกถึงบ่าวของพระองค์ในสถานที่ที่ดีที่สุด นั่นก็คือสถานที่ดีที่สุดหมายถึงยะนีอันมาลาอิกะอัลลอฮ์ทรงชื่นชม ว่าบ่าวคนนี้บ่าวคนนั้นได้รำลึกถึงข้าต่อหน้าบรรดามาลาอิกะ ต่อหน้าบรรดามาลาอิกะเทวทูตที่มองไม่เห็น เทวทูตที่อยู่บนบนชั้นฟ้าบนบนฟากฟ้า ลิอันนันยะซามินยินซินอามัน ใน การกระทำเหล่านี้ผลตอบแทนเหล่านี้ขึ้นอยู่กับอะไร ผลตอบแทนเหล่านี้ขึ้นอยู่กับการกระทำเมื่อใดที่บ่าวของพระองค์ได้รำลึกถึงพระองค์ พระองค์ก็จะรำลึกถึงเขานั่นคือผลตอบแทนใครก็ตามที่รำลึกถึงพระองค์พระองค์ก็จะรำลึกถึงเขานั่นเองต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวใน โองการซูเราะตุลบากอเราะห์โองการที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองเราได้กล่าวว่า ฟัซกุรูนีอัซกุรุกุม ดังนั้นสู่เจ้าทั้งหลายจงรำลึกถึงข้าและข้าก็จะรำลึกถึงสู่เจ้าทั้งหลายบ่งบอกว่ายังไงพี่น้องบรรดานักวิชาการได้วางหลักเกณฑ์นั่นก็คืออันยะซามินยินซินอามัน ผลตอบแทนนั้นขึ้นอยู่กับการการงานใครที่รำลึกถึงพระองค์ เขาก็จะได้รับผลตอบแทนนั่นก็คือพระองค์ก็จะรำลึกถึงเขานั่นเอง ฟะมันซะกะรัลลอฮะใครก็ตามที่รำลึกถึงพระองค์ใครก็ตามที่วิงวอนขอต่อพระองค์ พระองค์ก็จะตอบรับการวิงวอนของเขา พระองค์ก็จะรำลึกถึงเขาเช่นเดียวกัน ว่ามันอะรอดออานิลลาฮิอะรอดัลลอฮุอันฮุใครก็ตามที่ผินหลังให้ ที่ไม่สนใจอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะไม่สนใจตัวของเขา ฟะฮาซาฟีฮิอันนันมุสลิมยันบะกีละฮูอัยยะกูนะซากิรัลลิลลาห์ดาอิมันวะอะบะดัน หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบ่งบอกว่ายังไงบ่งบอกว่า มุสลิม สมควรอย่างยิ่งที่เขานั้นจำเป็นที่จะต้องรำลึกถึงอัลลอฮ์ อยู่ตลอดเวลาอยู่บ่อยครั้ง ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวัซกุรร็อบบะกะฟีนัฟซิกะตะดัรรุอันวะคีฟะวะดูนันญะฮริมินัลกอลีบิลกุฎีวัลอาซอน วะลาตะกุมมินัลกอฟิลีน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุนอารอฟองค์การที่สองร้อยห้า อัลลอฮ์ได้กล่าวว่ายังไงวัซกุรร็อบบะกะ โอ้ท่านนบีมุฮัมมัด จงรำลึกถึงผู้อภิบาลของท่าน ฟีนัฟซิกะ ในหัวใจของท่านในตัวของท่าน ตะดรอวะคีฟะตัน ด้วยกับความนอบน้อมด้วยกับความแผ่วเบา วะดูนันญะฮริมินันเกาลและอย่าได้เปิดเผยให้คนอื่นนั้นรับฟังหมายถึงเป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์ เท่าที่เขานั้นได้ยินตัวของเขาเองโดยที่ไม่ สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นเมื่อเวลารำลึกถึงอัลลอฮ์ไม่ใช่กล่าวอัลลอฮุอักบัรดังๆจนกระทั่งสร้างความเดือดร้อนแก่คนรอบข้างอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้อง ด้วยกับอะไร ด้วยกับการใช้ถ้อยคำด้วยกับการเปล่งเสียงออกมา โดยที่ไม่ถึงขั้นเปิดเผยให้คนอื่นนั้นรับรู้ ไม่ว่าจะเป็นคำพูด แล้วก็บินกูดูวิวันอาซอน ไม่ว่าเวลาใดก็แล้วแต่ทั้งเช้าและเย็น แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สำทับอีกว่าวะลาตะกุน มินันกอฟิลีนและท่านอย่าได้เป็นหนึ่ง จากบรรดาผู้ที่เผลอเรอหมายถึงเผลอเรอต่อการรำลึกถึงอัลลอฮ์เผลอเรอต่อการไม่สนใจในเรื่องของบทวิงวอนต่อพระองค์ ดังนั้น โองการนี้เนี่ยบ่งบอกว่า ลายักฟูลุนอิงซานุอันซิกริลลาฮิอัซซะวะญัล มนุษย์นั้นไม่สมควร ที่จะเผลอเรอ ออกห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวสำทับอีกว่า วะลาตุติมันอักฟันนากอลบะฮูอันซิกรินา วัตตะบะอะฮาวาฮูวะกานะอัมรุฮูฟุรุตอ อยู่ในซูเราะตุลกาฟีองค์การที่ยี่สิบแปดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ท่านอย่าได้ติดตาม บุคคลที่เรานั้น ได้ให้หัวใจของเขาละเลยหมายถึงปิดกั้น ไม่ให้เขานั้นรำลึกถึงอัลลอฮ์ให้เขานั้นเผลอเรอกับสิ่งอื่นๆจนกระทั่งลืมในการรำลึกถึงอัลลอฮ์อันซิกรีนะจากการรำลึกถึงเราวัตตะบะอะฮาวาบุคคลที่หัวใจนั้นแข็งกระด้างบุคคลที่หัวใจนั้นถูกปิด ไม่ คือบุคคลที่ทำตัวเอง คือบุคคลที่ไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์ใครที่ไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะปิดหัวใจให้เขานั้นออกห่างจากการรำลึกถึงพระองค์ ดังนั้นคนที่ไม่ได้รำลึกถึงพระองค์ หมายถึงว่ายังไงหมายถึงว่าวัตตะบะฮาวา บุคคลเหล่านี้ คือบุคคลที่ตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของเขาวะกานะอัมรุฮูฟุรุตอ และการงานของเขาก็จะพินาศ ในไม่ช้า อยู่ในสุเราะตุลกาฟีนี่คือจุดจบของคนที่ออกห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ และคนที่ไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์ เรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องออกห่าง อย่าได้คบค้าสมาคมกับคนที่ไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์กับคนที่ไม่ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์พยายามออกห่างเพราะการที่บุคคลหนึ่งการที่ผู้ศรัทธานั้นอยู่ร่วมกับคนที่หัวใจแข็งกระด้างหัวใจ มืดบอดอันเนื่องจากไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์มันจะส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างดังนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้าม มิให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งบรรดาผู้ศรัทธา เมื่อท่านนบีเมื่อท่านนบีถูกห้ามมิให้อยู่ร่วมกับบรรดาผู้ที่ไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์เช่นเดียวกันอัลลอฮ์ทรงห้ามผู้ศรัทธาไม่ให้เขานั้น หมกมุ่น หรืออยู่ร่วมกับบรรดาผู้ที่ออกห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ก็ฝากกิจเล็กกิจน้อยสำหรับผู้ปกครองและเด็กกำพร้าค่อยต่ออินชาอัลลอฮ์ในตอนที่เก้าสิบเก้าก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์